สวัสดีครับทุกคนกลับกับช่อง PG no library กันอีกเช่นเคยนะครับ ในที่สุดผม ผ่าฟันคุดเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมกลับมาพูดได้ทุกคนตัดใหม่เรียบร้อยเย่ นะไหนๆก็ไหนๆผมอยากทำรีวิวเรื่องนี้มากเลยทุกคนเป็นเรื่องที่ผมรอมานานมากคือ สนใจตั้งแต่แบบตอนญี่ปุ่นมันออกเล่มหนึ่งนะแล้วก็แบบ คนรอบๆตัวหลายๆคนก็บอกว่าแบบเอ้ยมันสนุกนะคือมันก็มีในมังงะพัทแหละแต่ผมอะไม่ได้อ่านสักทีเว้ยเพราะผมรอแปลไทยอ่ะ พูดชื่อเรื่องก่อนแล้วกันนะครับก็คือเรื่อง Centuria นะครับผมเย่ก็คือพี่เนทได้ไว้นะครับสำหรับเรื่องนี้ Centuria ก็ตอนนี้ไทยอ่ะ เพิ่งออกมาเล่มแรกนะแต่เหมือนว่าตอนแรกอะเห็นว่าแกจะออกเล่มหนึ่งเล่มสองพร้อมกันเลยแต่เหมือนว่าเดี๋ยวเล่มสองน่าจะไปเป็น น่าจะสิ้นเดือนนี้มั้งสิ้นเดือนหกไม่ก็ต้นเดือนเจ็ดนะครับก็ไม่นานนะถือว่าเร็วอยู่อ่ะก็ yes ได้อ่านแล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของที่อยู่ในมังงะพลัสนะที่อยากอ่านมาของชูเอชะอ่ะฮะใช่ก็ไม่รู้ว่าเหมือนอาจจะเป็นลูกมืออาจารย์ฟูจิโมโตะอีกรายหนึ่งหรือเปล่านะถ้าผมแบบจำไม่ผิดนะแล้วปกโอ้โหสะท้อนมากผมเปิดไฟไว้ใช่ไหมอือ สีวิงวับมากแล้วเป็นปกมันนะทุกคนหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทกีรีตามสไตล์พี่เน็ตนะครับผมเอาจริงช่วงนี้พี่เน็ตก็ได้ แอล ซี จากอ่าของในมังงะพลัสไปเยอะนะก็อีกเรื่องหนึ่งที่แกได้แล้วก็ถ้าแกออกเล่มหนึ่งมาเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังด้วยก็คือเรื่องอสุราเวอร์ดิกนะครับยังไม่มีชื่อไทยนะครับผมอืมเรื่องนั้นผมก็ชอบมากเหมือนกันก็รอดูกันเรื่องนั้นอ่ะอ่านในมังงะพลัสไปเรียบร้อยแล้วนะอ่ะ อ่านตามรายสัปดาห์ด้วยก็เลยแบบอืมเดี๋ยวไว้จะมารีวิวเรื่องนั้นด้วยนะครับผมรอมันออกรูปเล่มไทยก่อนเพื่อนป่ะ Centuria กันก่อนเลยละกันทุกคนก็เดี๋ยวให้ดูภาพคร่าวๆก่อนภาพจะประมาณนี้นะครับก็ อะไรนะเป็นดาร์กแฟนตาซีที่ เอ้ยผมว่ามันไม่ได้ dark ขนาดนั้นนะหมายถึงว่าตอนแรกมันมันมันก็ dark แต่รู้สึกว่ามันใส่คำ คำว่า feel good ไปเยอะๆนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็ เดี๋ยวให้ดูรูปเล่มมันก่อนอีกรอบหนึ่งนะ อ่ะอันนี้ก็ปกเล่มหนึ่งนะครับผม แต่เรื่องนี้ผมรู้สึกว่าสันแม่งตรงไม่ค่อยมีสันตรงเท่าไหร่นะเท่าที่มันผมไปซื้อมานะอ่ะฮะใช่ ก็จะประมาณนี้แล้วก็ข้างในจะแบบนี้เอาจริงป่ะไม่เข้าใจว่าพวกแบบ พวก แบบอาจารย์ฟูจิโมโตะหรือว่า อ่าดันดันดันเลยพวกเนี้ยแกชอบเป็นปกแบบเรียบๆแบบนี้เนาะเออเป็นสไตล์แต่สวยนะสวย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 เอาจริงเรื่องนี้ผมก็รีวิวลงมังงะแกรมไปเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ว่าไม่รู้ว่าคลิปเนี้ยกับมังงะแกรมอ่ะอันไหนน่าจะออกก่อนกันน่าจะมังงะแกรมแหละแต่อันนี้เดี๋ยวผมจะพยายามรัดตัดอันนี้ให้ก่อนเลยแล้วกันเพราะรู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องนึงที่แบบอ่านจบแล้วรู้สึกอยากบอกต่อมากๆนะสำหรับแบบคนที่ชอบดาร์กแฟนตาซีอะไรพวกนี้ครับอืมเรื่องคร่าวๆก็จะเป็นก็คือจูเลียนใช่ไหมครับก็คือคนนี้เป็นเด็กนะถึงหน้าตาในรูปดูผู้ใหญ่เนาะอ่าเป็นเด็กที่เหมือนโดนแม่ครับขายไปเป็นทาสตั้งแต่เด็กๆเลยเพื่อแลกกับเศษตังค์แล้วก็เหมือนแบบอ่าจูเลียนเนี่ยไม่เคยได้รับความรักเลยอะไรพวกนี้ใช่ไหมถูกแบบเขาเรียกนะขายเป็นทาสให้กับช่างตีดาบพวกนี้แล้วก็ อ่าจูเลียนนะครับคือเปิดเรื่องมาเนี่ยเขาจะหนีออกจากนี่นะเขาหนีมาเขาหนีมาขึ้นเรือนะครับผมอ่ามาขึ้นเรือเป็นเรือที่จะขนทาสทั้งหนึ่งร้อยคนนะครับไปที่ เขาเรียกนะไปที่แผ่นดินใหญ่อ่าจูเลียก็ลักลอบเข้ามาเพราะว่าคิดว่าแบบถ้าเราสามารถหนีไปได้ที่แผ่นดินใหญ่ใช่ป่ะเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนอ่ะอย่างน้อยเราก็แบบไม่ต้องเป็นทาสแล้วก็ไปหนีแล้วก็แบบไปหางานทำไปอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมอ่ะใช่แต่ว่าก็โดนจับได้นะครับแล้วก็ตอนแรกอ่ะจะโดนแบบ ให้ลงจากเรือด้วยเพราะว่าแบบอาหารที่ไอ้พวกคนเรือเตรียมมาเนี่ยก็คือพอกับแค่ทาสร้อยคนอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าคนในเรือก็แบบหลายๆคนนะรวมรวมหัวกันโดยเฉพาะคนนี้เลยชื่อว่ามีล่านะครับคือแบบบอกว่า เออก็ได้นะเดี๋ยวเราแบ่งแบ่งอาหารกันก็ได้นะให้เขาขึ้นมาเถอะเนี่ยคือแบบโหเป็น เขาใจดีกันมากเลยนะใช่ก็นำโดยคนนี้นะครับชื่อมีล่าเป็นผู้หญิงที่ท้องนะใช่ซึ่งแบบ โหนางนิสัยดีมากแล้วก็แบบเอาจริงป่ะจูเลียก็ถามว่าเอ้ยทำไมถึงช่วยก็นี่ไงผมชอบอันนี้เป็นคำที่ผมชอบมากเลย ทำไมถึงช่วยพระเอกก็เพราะว่าจะได้ไม่ลืมศักดิ์ศรีความเป็นคนยังไงล่ะอื้อหือใช่ แล้วยิ่งด้วยความแบบความเป็นแม่อะไรพวกนี้เนาะเขาก็ยิ่งแบบเออเห็นเด็กแล้วก็อยากช่วย get get feel ไหมอืม นั่นแหละพระเอกก็แบบช่วยเชยอะไรตามแบบ skill ที่ตัวเองมีก็ช่วยทำงงทำงานหรืออะไรแบบนี้ช่วยช่วยกันไปครับคือแบบคือด้วยความเป็นทาสแล้วคนเขาก็จะแบบไม่ค่อยเห็นค่าหรือว่าอะไรพวกนี้เท่าไหร่เนาะก็เลยแบบอืมพวกทาสกันเองเขาก็ต้องช่วยเหลือกันอะไรแบบนี้ใช่ไหมอ่ะฮะ แล้วก็แบบอยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบเอาจริงๆแบบ มิล่าเนี่ยเหมือนแทบจะเป็นแม่จูเลียนคนหนึ่งนะอ่ะจริงเรียกว่าดีกว่าแม่ของจูเลียนแท้ๆอีกที่แบบขายเขาไปแล้วก็แบบไม่ได้สนใจใยดีเลย อืม ก็ไปเรื่อยๆทำงานทำการแล้วก็ได้สนิทกับทาสแบบคนอื่นๆไปเรื่อยๆนะครับจนแบบ อ่าถึงช่วงหนึ่งที่นี่อุ้ยสวยนะ เป็นทางเดินเรือที่เอาจริงอ่ะมันไม่ควรจะไปเว้ยคือ ขนาดทางการหรือรัฐบาลหรือใครก็แล้วแต่โจรสลัดยังไม่กล้าเข้ามาเพราะมันมีความอันตรายสูงใช่ไหมแบบ โอกาสที่แบบเข้าไปตรงนี้แล้วจะรอดกลับมาได้มันต่ำมากอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็ ไอเนี่ยเขาคำนวณกันว่าเออ ไอเขาอะไรนะคือถ้าแบบเรือน้ำหนักขนาดนี้มันก็ยังไปไหนไม่ได้แน่ๆก็เลยแบบ เริ่มทำการฆ่าทาสครับผม เริ่มทำการฆ่าทาสที่อยู่บนเรือไปเรื่อยๆนะครับแบบทุกคนก็พยายามช่วยกันสู้พยายามปกป้องนะ สุดท้ายก็เนี่ยครับเหลือแค่จูเลียนกับมิลาแล้วครับผมใช่ก็ทุกคนอ่ะพยายามปกป้องมาด้วยความที่เขาเป็นเด็กคนเดียวแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นอะไรนะเป็น ผู้หญิงท้องคนเดียวท้องแก่มากก็คือจะคลอดอยู่แล้วอ่ะอืมก็เลยแบบปกป้องจนแบบทุกคนตายนะครับจนเหลือแค่สองตัวนี้แล้วก็ตอนที่ทุกคนเออสองคนเนี้ยกำลังจะถูกฆ่า มีเหมือนนะมีปลาหมึกอะไรก็ไม่รู้อ่ะโผล่ขึ้นมาแล้วก็แบบอยู่ดีก็ทำเหมือนเป็นร่างคนมาเนี่ยแล้วก็นี่ ต้องการพรจากทะเลงั้นหรออะไรเนี่ยผมก็ แน่นอนมันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอยู่แล้วกันที่ได้พลังมาพลังของทะเลซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพลังนี้คืออะไรก็ แต่ว่าพลังเนี้ยเขาจะให้ต่อเมื่อต้องมีหนึ่งคนตายแล้วต้องเป็นคนที่แบบ มีความผูกพันหรืออะไรพวกนี้ครับต้องสูญเสียคนคนหนึ่งไปตอนแรกจูเลียนก็จะไปเองนั่นแหละเพราะว่าอยากให้มิล่าเนี่ยคลอดลูกแบบไอ้นี่ใช่คลอดลูกได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขแต่สุดท้ายมิล่าก็แบบอืมไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวไปเองแล้วก็ผ่าท้องเอาลูกออกมาเลยนะอันนี้โหดจริงแบบฮู้สุดยอดแล้วก็นั่นแหละ แล้วก็ให้ มิล่าเนี่ยเอ้ยให้จูมิล่าเนี่ยให้จูเลียนเนี่ยดูแลน้องด้วยน้องเป็นลูกของมิล่าเนาะชื่อไดอาน่าอะไรนะครับผมใช่ก็ให้ดูแลแล้วตัวเขาเองก็จะเสียสละไปครับผมพระเอกก็เลยแบบได้รับพลังมาแล้วก็ต่อกรกับไอ้พวกนี้นะครับผมใช่ก็พลังของพระเอกที่ได้มาก็คือ อ่าความเร็วพละกำลังแรงกายแล้วก็ภาษาการตอบโต้ของทาสหนึ่งร้อยคนที่ตายไปนะครับมันจะมาอยู่ในร่างของพระเอกแล้วก็พลังทุกอย่างแล้วนี้ใช่ไหม อืม แต่ว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วย ชีวิตก็มีร้อยชีวิตนะจ๊ะนี่เขามีแต่แมวเก้าชีวิตอันนี้คนร้อยชีวิตทุกคนนั่นแหละครับผมแล้วพระเอกก็จมเรือไปนะครับแล้วก็ในที่สุดพระเอกก็รอดกับน้องไดอาน่าสองคนเนาะแล้วก็ต้อง ไปใช้ชีวิตใหม่นะครับผมที่เกาะเอ้ยที่แผ่นดินไหวนะครับอืมแล้วก็ไอ้ปีศาจที่เป็นปลาหมึกเขาก็บอกว่า เดี๋ยวนั่งเรือเล็กไปนะแล้วก็พออีกครบอีกหนึ่งวันเนี่ยเดี๋ยวจะถึงที่หมายเองแล้วแต่ว่าเอาพูดตามตรงมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นหรอกครับก็เดี๋ยวรอดูไปว่าเออพระเอกมันจะไปถึงแผ่นดินแผ่นดินใหญ่ได้ไหมแล้วพอไปถึงแผ่นดินใหญ่เนี่ยพระเอกจะต้องเอาชีวิตรอดอะไรยังไงยังยังไงพวกนี้นะครับอืม ตอนนี้เป้าหมายชีวิตของพระเอกคือเออตัวเราให้ตัวเราแบบได้เป็นอิสระแล้วก็ให้น้องไดอาน่านะครับที่เป็นลูกของมิล่าเนี่ยได้ใช้ชีวิตอย่างแบบ คนทั่วไปแล้วก็มีความสุขอะไรแบบนี้ครับผมอืมไม่ต้องเจอกับเรื่องโหดร้ายใน โลกที่มันแย่มากๆอะไรแบบนี้ครับใช่ครับโหดีมาก message เรื่องนี้กับทั้งความรักความอบอุ่นความผูกพันครอบครัวการก้าวผ่านช่วงเวลาที่แย่ในชีวิตตรงนี้หรือก้าวผ่านปมในใจเนี่ยคือแบบเยอะมากดีมากรู้สึก message ที่ได้จากเรื่องเนี้ยโอ้โห โคตรดีคือเป็นเรื่องที่มัน dark fantasy ตับนะแต่รู้สึกว่าอ่านแล้วฮิวใจไปด้วยในตัวอะไรนี่นะครับ รู้สึกดีมากอืมก็สำหรับเรื่องเนี้ยผมให้ประมาณสักแปดเต็มสิบอะไรนะสนุกสนุกแนะนำให้ทุกคนแบบซื้อมาอ่านนะลองดูได้เลยหรือถ้าใครยังไม่อยากซื้ออ่ะคิดหนักอยู่เหมือนว่าเน็ตเขาบอกว่าจะมีแปลเป็นภาษาไทยในมังงะพัทด้วยนะ ก็ลองไปดูก่อนก็ได้ครับคือหนึ่งเล่มเนี่ย น่าจะประมาณสามตอนนะอ่าสี่ตอน อืม ก็ลองไปดูก็ได้ครับผมว่ามังงะพัทอ่ะพอเริ่มต้นมายังไงมันให้อ่านฟรีสามตอนอยู่แล้วฉะนั้นก็แทบจะได้อ่านเล่มหนึ่งเต็มๆเลยก็ลองไปดูทางนั้นก่อนก็ได้ถ้าชอบจริงๆก็ค่อยซื้อต่ออะไรแบบนี้เนาะก็ ญี่ปุ่นน่าจะออกประมาณ สี่ห้า เล่มนะทุกคนใช่ลองไปดูก็ได้ครับเอาจริงส่วนหนึ่งที่ประทับใจในเรื่องนี้คือไอ้พวกแบบเนี้ย คือหน้าคู่เขาทำดีมาก มีไหม หน้าคู่แบบ เดี๋ยวให้ดู หน้าคู่สวยๆ อ่าคือแบบภาพหน้าคู่อะไรเงี้ยโอเคแต่ action อ่ะภาพ action อ่ะกลางๆนะไม่ได้จ๋าอะไรมากแต่ว่าแบบโอเคตัวละครก็ดูแบบอ่ะใช้ได้ใช้ได้แต่ว่าหลายๆคนอ่ะเขาจะชอบเรียกเรื่องนี้ว่ามือใหญ่นะก็เออ ภาพหน้าปกก็มือใหญ่จริงแหละแต่ผมว่าพอไปดูในเรื่องก็ ก็ใหญ่จริงแหละ <laughs> เออ ก็โอเคสนุกดีครับเรื่องนี้แนะนำผมให้แปดเต็มสิบเลยนะสำหรับเล่มแรกก็ แสดงว่ามันเป็นเรื่องหนึ่งที่แบบดีมากแล้วผมรู้สึกว่าไม่แน่นะถ้าอ่านเล่มสองแล้วเล่มสามเลยนะอาจจะมาติด top สิบในปีนี้ด้วยก็ได้นะอันนี้เพราะตอนนี้คืออยู่ใน tier สนุกมากๆของผมนะครับผมเออ เอออยากให้ทุกคนลองไปอ่านจริงนะลองดูลองดูไม่เสียหายในมังงะพัดกันก็ได้ถ้าใครยังรอแปลไทยไม่ได้เพราะไม่ไม่รู้ว่าคลิปเนี้ยลงก่อนหรือว่าไอ้มังงะพัสในมังงะพัสที่เป็นแปลไทยมันจะเอามาก่อนนะแต่ว่าถ้าใครรีบก็ อิงมีครับอิงน่าจะมีถึงตอนล่าสุดเลยนะใช่ทุกคนก็ลองไปหาอ่านกันได้นะเรื่องนี้สำหรับ Centuria นะครับผมอืมเป็นเรื่องหนึ่งที่รอมานานมากแล้วก็ไม่ผิดหวังนะทุกคนใช่ตอนนี้เรื่องที่แบบเรารอให้มันมีเป็น แอล ซี ในไทยใช่ป่ะที่เป็นพวกแบบมังงะตอนนี้ก็คืออ่ะอสุราเวอร์ดิกก็มีแล้วตอนนี้รอ Hero Organization นะครับเป็นของในมังงะพลัสเหมือนกันเป็นแบบแนวหุ่นยนต์เลยพวกเนี้ยอันนั้นสนุกมากอันนั้นผมโคตรชอบอ่ะผมรออยู่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ อี จี The Witch ลูกรักของผมเองนะครับที่โอ้โหติดที่หนึ่งบ่อยมากเนาะเป็นคือผมอะตามอ่านเรื่องนี้เพราะว่าเป็นงานของอาจารย์เขียนอิรุมะผมชอบอาจารย์คนนี้อยู่แล้วก็แบบ ฟินนะทุกคนก็ถ้าในมังงะพลัสก็รอเสียงเรื่องสองเรื่องนี้แหละแล้วก็ จะมีเป็นของโครันชาหรือโชคาคุกังสักเรื่องนั่นแหละผมอะจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วมีแปลอยู่ในเนโกโพสอยู่เป็นเกี่ยวกับชีวะสักอย่างหนึ่งอะเป็น love comedy มั้งเอออันนั้นอะก็อยากอ่านเหมือนกันนะรอแปลไทยนะครับผมใช่ก็นั่นแหละรออยู่สามเรื่องนี้คือถ้าเข้าไทยปุ๊บยังไงก็ซื้อปั๊บแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมารีวิวนะถ้า Hero Organization กับ อี จี The Witch อะมีขายเป็นภาษาไทยเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้เดี๋ยวสองเรื่องนี้ชอบมากโอเคทุกคนประมาณนี้แหละครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละมา รีวิวให้ฟังนะครับเกี่ยวกับ Centuria แล้วก็ ผมจะพยายามทำคลิปรีวิวให้มากขึ้นนะเพราะรู้สึกว่ามันจะได้ช่วยตัดสินใจได้มากขึ้นนะครับผมโอเคไปแล้วทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ